สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถ หางเดี่ยวๆกันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวรถเป็นตัวหาง เทรลเลอร์ดำนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่เทรลเลอร์ธรรมดาคันนี้เป็นเทรลเลอร์ดำท้องเรือคันแรกของอู่นะคันนี้นะครับนี่วันนี้เราได้มารีวิวกันอีกเช่นเคยเนาะที่เป็นคันแรกอีกแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยละกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันนี้เนี่ยตัวแผ่นหน้ารถไม่มี wrap ลายนะก็จะเป็นสีเดียวทั้งหมดนะครับแล้วก็ตีโลโก้อู่ข้างบนตรงนี้ที่ตีแผ่นป้ายทะเบียน บันไดกับตะกร้าเก็บผ้าใบเป็นแบบสแตนเลสนะก็จะเป็นสเปค standard เราอยู่แล้ว wrap สีตรงนี้ก็ตัวด้านล่างตรงนี้ก็ wrap สีนะครับมีดาวกับเพชรนั่นเองเนาะ ก็คือมาในธีม Diamond Shining on Star เหมือนเดิมนะครับคันนี้ด้านข้างคันนี้ด้วยความว่ามันเป็นท้องเรือใช่ไหมสังเกตว่ารถท้องเรือเนี่ย มันก็จะเป็นแบบคือหลายคนรู้อยู่แล้วแหละท้องเรือมันคืออย่างนี้นะครับมันจะเหมือนด้านข้าง มันจะ slope เหมือนท้องเรือนะครับนี่ไอ้รถท้องเรือมันจะได้เปรียบตอนเวลาลงของคือของไม่ติดเหมือนรถกระบะกล่องปกติอย่างกระบะกล่องปกติอย่างเงี้ยบางทียกดัมเอาของลงอ่ะบางทีมันจะมีติดตามซอกใช่ไหมแต่ท้องเรือไม่ต้องกลัวติดซอกเลยเพราะว่ามัน slope เนี่ยมันก็จะเทไหลลงไปหมดนะครับไฟข้างรถก็เป็นไฟแบบ LED นะครับ สไตล์ปกติแล้วก็กรอบสแตนเลส ติดแผ่นสะท้อนแสงสีเหลือง สีไล่เฉดขึ้นนะครับนี่เป็นเส้นตรง มีตีชื่ออู่เราอยู่ข้างบนตรงนู้น ก็กันข้างก็เป็นกันข้างสแตนเลสนะเป็นสเปค standard อู่เราอยู่แล้วก็คือไม่ว่าคุณจะต่อรถสเปคไหนเนี่ยเราให้สแตนเลสหมดนะครับ ก็เป็นกันข้างแบบนี้ ตีชื่ออู่นะครับนี่ บังโคลนคันนี้ก็เป็นบังโคลนแบบอลูมิเนียมนะเป็นบังโคลนอลูมิเนียมซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับบังโคลนทรงนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมที่เป็นทรงโค้งนะปกติเราจะชินกับจะเป็นทรงแบบ แบนๆใช่ปะอันนี้จะเป็นทรงโค้งนะครับกระทะล้อคันนี้เป็นกระทะล้อแบบชุบโครเมียมด้วยนะ นี่ถ้าหลายคนเห็นนะครับกระทะล้อชุบโครเมียมปลอกดุมล้อพ่นเป็นสีน้ำเงินตรงตามตัวรถแล้วก็ดอทล้อเป็นแบบ10ตัวนะครับตามมาตรฐานสากล ยางก็เป็นยางยี่ห้อ ลีเซนนะครับผมลีเซนรุ่น AT 167ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 295/80 R 22.5 นะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมา ถอยดูแบบไกลๆกันแล้วกันนะสำหรับคันนี้ นี่ มองด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะซึ่งคันนี้เนี่ยสเปคนะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่7เมตร30กว้าง2เมตร55สูงเมตร40นะ สำหรับสเปคเจ้า ท้องเรือคันนี้ ตัวด้านท้ายก็จะเป็นกระดานท้ายสีขาวล้วนหมด มาตรงนี้พร้อมกันชนสแตนเลสไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเป็นแบบ LED พร้อมกับสแตนเลสเหมือนเดิมก็ ปกติเรานะครับธีมรถจะเป็นแบบน้ำเงินม่วงเนี่ยจะมีม่วงแซมๆนิดนึง แล้วก็ กล่องที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมไฟแบบ LED นะครับดูส่องแผ่นป้ายทะเบียนถ้าหลายคนสงสัยนะว่า รถท้องเรือทำไมมันเรียกกันเป็นท้องเรือเนี่ย ดูด้านข้างตรงเนี้ย มันจะเหมือน เรือเห็นไหมมันจะแบบ slope เหมือนกันนะครับเนี่ย มันมาจากตรงนี้นี่แหละเนาะด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นแบบนี้นะตรงนี้ก็จะเป็น PVC เนาะ อยู่ธวัชชัยการช่างนะครับกล่องที่เก็บลังเครื่องมือก็อยู่ตรงนี้เนาะเท้าช้างเราพ่นสีแดงนะเพื่อให้มันตัดเฉดกันนะครับแล้วก็ตัวของตัวดัม เราก็พ่นให้เป็นสีแดง นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับให้มันตัดเฉดกันเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าเทรลเลอร์ดัม2เพลาคันนี้นะซึ่งคนไหนสนใจอยากจะต่อรถเทรลเลอร์ท้องเรือก็บอกได้นะเพราะว่าตอนนี้เราก็รับต่อเทรลเลอร์ท้องเรือแล้วนะครับ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกนะไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ดำรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่อู่เรารับทำหมดเนาะก็ถ้าคนไหนสนใจนะก็สามารถติดต่อได้เลยทั้ง2ช่องทางของเราก็คือทางแฟนเพจ Facebook หจก.อู่ธวัชชัยการช่าง1997นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปเนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย see you again next time.